ที่นี่สมุทรสาครเมืองประมงดงโรงงานลานเกษตรเขตประวัติศาสตร์ ริมเขื่อนมหาชัยท่าฉลอม เมื่อได้มองแสงทองที่ส่องสวยงาม มีภูเขาพื้นดินและดอกไม้บาน มีต้นไม้ร่มเย็น มีทะเลลำธาร มีท้องฟ้าที่ยังสดสวยงาม เมื่อได้มองฝูงปลาที่แหวกว่ายไป เมื่อได้มองทะเลที่อยู่แสนไกล เมื่อมีลมพัดมา พาให้เราชื่นใจ มีตะวันที่ยังส่องแสงมา พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ เกินอธิบายเข้าใจ ทรงสร้างบันดาลทุกสิ่ง